วันลอยกระทง คนเพียบเลย เอาอีแม่ก็อุ้มไป สู้ๆ ก่อนอื่นเลย มาลอยกระทงก่อนอันดับแรก เป็นกระทงเป็ดน่ารักเชียว เกือบจะไม่ได้ลอยแล้ว ทำหล่นไปหลายรอบเลย เอาลอย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง พามิลินมาไหว้พระกันต่อ ดูสินั่งพระเพียบเรียบร้อยเชียว น้องมิลินขอแปะทองด้วยนะ คงงงแหละ คนเยอะเหลือเกิน อ้าวไปต่อไม่รอแล้วนะ เป้าหมายต่อไป นั่นคือลูกโป่งสวรรค์นี่เอง โอ้โห เยอะแยะเหลือเกินเลือกไม่ถูกเลย ได้มาหนึ่งลูก ลูกโป่งสวรรค์นางเงือก สวยเชียว นั่นนึกว่าจะกลับแล้ว ไปได้ของเล่นอะไรอีกอะเนี่ย อ๋อ เป็นเฟรมไว้ระบายสี จัดไป ก็ตาปูนปลาสเตอร์ นี่ก็ชอบ ก็จัดไป ถึงบ้านปุ๊บ เล่นต่อปั๊บ ไม่ยอมนอน ดูดิ